ครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ Swarovski ครับ ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ ก็คือ scope ที่เรียกว่า Balance Scope ครับ แล้วก็ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนเป็นทางการของ Swarovski ครับ เวลาที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็คือต้นธันวาคมนะครับ ก็เจ้า Swarovski Balance Scope เนี่ยครับ ก็มาอยู่ในมือเราเรียบร้อยแล้วครับ มันเจ๋งยังไงครับ เจ้า scope Balance Scope กล่าวคือมันก็เป็น scope นะครับ Spotting Scope นะครับ ตาเดียวนะครับ ที่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับทำ Image Stabilizer นะครับ เราเรียกว่า Balance ทาง Swarovski เรียกว่าระบบ Balance นะทำให้เราสามารถถือ scope ตัวนี้ครับ ถ้าเราเปิดโหมด Image Stabilizer ข้างหลังเนี่ยนะครับ กดเปิดปุ๊บจะมีไฟเขียวติดเนี่ยนะครับทำให้เราสามารถใช้มือถือนะครับ ไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องครับถือนะครับ แล้วก็มองสังเกตการได้ครับทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วครับ ใช้งานได้จริงครับ ตามที่ Swarovski บอกครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับ มันทำให้โจทย์นะครับของท่านที่ต้องการนะครับ Spotting Scope นะครับกล้องส่องทางไกลที่มีอัตราขยายเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็เดินทางไปโดยไม่ได้มีขาตั้งกล้องไว้ด้วยนะครับ หรืออยู่ในสภาพที่เร่งรีบไม่อยากค้างขาตั้งกล้องนะครับ ถือเอามือถือเอาหรือใช้พาดอย่างอื่นเนี่ยนะครับ ก็สามารถจะเห็นภาพได้คมชัดครับผม เจ้า Swarovski Balance Scope เนี่ยครับ ออกมาด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ รุ่นแรกนะครับเป็นรุ่นคอตรงนะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้เอาเข้ามานะครับ ก็จะมีอัตราขยายอยู่ที่ สิบสี่ถึงสามสิบห้า เท่านะครับ หน้าเลนส์วัตถุเนี่ย ห้าสิบ มิล ก็คือตัวเล็กกว่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่พี่เพื่อนๆเห็นตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นอัตราขยายนะครับ สิบแปดถึงสี่สิบห้า เท่า หน้าเลนส์วัตถุ หกสิบห้า มิลลิเมตรครับ ทั้งคู่เนี่ยใช้ระบบ Image Stabilizer นะครับ โดยที่จำเป็นจะต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็คือจะมีตัวใส่ compartment ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ เปิดแล้วใส่เข้าไป แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่เฉพาะของ Swarovski นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่หนึ่งก้อนเนี่ยนะครับ จะใช้ได้ Swarovski บอกว่าใช้งานได้นานๆ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่เพื่อนที่ต้องการใช้งานอย่างจริงจังนะครับ แนะนำให้ซื้อแบตเตอรี่เพิ่ม สำรองเพิ่มอีกสักก้อนหนึ่งก็จะดีนะครับผม scope เจ้า Balance เอ ที ตัวนี้นะครับ ความยาวเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรครับ ความสูงนี่ก็รวมประมาณ สิบห้า เซนติเมตร แล้วก็น้ำหนักก็ไม่น้อยนะครับ ก็คืออยู่ที่ใกล้เคียง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมครับ แน่นอนมันหนักกว่า scope ปกติครับ เพราะมันมีระบบ Image Stabilization อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่นะครับ ในตัวมันเนี่ยในชุดเนี่ยก็จะให้มาพร้อมกับ ตัว scope นะครับ ฝาปิดข้างหลังฝาปิดหน้าเลนส์นะครับ มี สายนะครับ สายคล้อง คล้องคอนะครับ ที่เอามาคล้องกับ scope ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีตัว แท่นชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ชาร์จกับ ยู เอส บี ซี นะครับ มีสาย ยู เอส บี ซี มาให้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ scope Swarovski เนี่ยแถมมาให้ปัจจุบันก็คือจะเป็น plate นะครับที่เป็น Arca Swiss Mount นะครับ แล้วก็มันก็จะไม่หมุนนะครับ ใส่ plate ไปเนี่ยตัวนี้จะไม่หมุนนะครับ ตัวตัวนี้ไม่ได้ถอด ผมไม่ได้ใส่ให้ดูนะครับ ก็เรามาตั้งขาตั้งกล้องธรรมดาให้ชมนะครับ จากการทดสอบนะครับ พบว่าถ้าเราเปิดโหมด Balance นะครับ หรือว่า Image Stabilization เนี่ยนะครับ ใช้วิธีถือเอาเนี่ยครับ เราเราใช้อัตราขยายสูงสุดเลยนะครับ ก็คือที่ สี่สิบห้า เท่านะครับ ภาพก็ยังเห็นเป็นปกติครับ สังเกตการได้เลยครับผมนะครับ แต่ ถ้าเราปิดโหมด Stabilization นะครับ เอามาใช้กับขาตั้งกล้องธรรมดา สมมติว่าแบตเตอรี่หมดนะครับ เจ้า Balance ตัวนี้ก็ทำงานเหมือน Spotting Scope ปกตินะครับ เราทดสอบแล้วคือเอาแบตเตอรี่ออกเลยนะครับ หรือว่าแบตหมดเนี่ย มันก็ยังเป็น scope ปกติใช้งานได้นะเพียงแต่ว่าการสั่นไหวไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่ต้องเรียนตามตรงว่า เราทดสอบคุณภาพของภาพเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า มันอาจจะด้อยกว่า scope Swarovski รุ่นอื่นนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า พอเราใส่พอเราใส่เจ้าระบบ stabilization ระบบ balance ใส่เนี่ย มันมีการเพิ่มชิ้นเลนส์เข้ามาครับ ทำให้ ภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้คุณภาพ เท่ากับ scope ปกติ Swarovski ครับ แต่ว่าน้อยมากครับ ความแตกต่างน้อยมาก ต้องสังเกตกันจริงจังนะครับ มันถ้าพี่เพื่อนๆที่ต้องการโจทย์นะครับว่าเดินทางไปแล้วอาจจะ ไม่พร้อมในการที่จะใช้ขาตั้งกล้องนะครับจำเป็นจะต้องรีบสังเกตการเร่งด่วนสมมติว่าไป ไปเห็นสัตว์ป่าเดินเข้าไปดูสัตว์ป่าแล้วไม่มีเวลาตั้งขาตั้งกล้องนะครับ หยิบ scope นี้มาเปิด Image Stabilization นะครับ เปิดโหมด Balance เนี่ยสองวินาทีครับ ใช้มือถือเนี่ย ส่องได้ชัดเจนครับ ก็ ผมว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ ถ้าสนใจนะครับกับเทคโนโลยีใหม่ของ Swarovski นะครับ เจ้าตัว Balance ครับ สามารถเข้ามา ทดสอบได้นะครับ ที่ Outdoor Vision ทุกสาขานะครับ ก็แต่ สาขาอื่นต้องรบกวนทำการนัดหมายนิดนึงครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีของมากมายนะครับ แต่ว่าเรายินดีจะส่งตัวเนี้ยไปที่สาขานะครับ แล้วก็นัดหมายให้พี่เพื่อนได้ทดสอบดูนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ ผมเชื่อได้เลยว่า ด้วยเทคโนโลยีใหม่ของ Balance Scope นะครับ อาจจะตอบโจทย์นะครับพี่เพื่อนๆที่มีความต้องการใช้ กล้องส่องทางไกลที่มีอัตราขยายเยอะๆนะครับ แต่ว่า ใช้ในสภาวะเร่งรีบ หรือในสภาพที่เราไม่มีขาตั้งกล้องได้เป็นอย่างดีครับผม เจ้า Swarovski Balance Scope ครับ